เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 13 สิงหาคม 2568 สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่กำลังรอเงินรอบที่ 2 อย่าลืมนะคะ ขอให้กดถอนเงินออกจากแอปทางรัฐถึง 12 สิงหาคม 2568 ภายในเวลา 20 นาฬิกาที่ผ่านมา ก็คือเมื่อวานนี้แล้วเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับการโอนเงินจากธกส.เข้าบัญชีของท่านในวันนี้ หากท่านได้ดำเนินการถอนเงินหลังจาก 12 สิงหาคม เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านก็จะได้รับการโอนเงินในล็อตต่อไปหรือรอบต่อไปนั่นเองนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐ และชื่อผู้ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสน.และชื่อบัญชีธกส.ต้องตรงกันเท่านั้นนะคะโดยอัปเดตล่าสุดจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายสน.ก็ได้แจ้งประกาศประชาสัมพันธ์ ประกาศการโอนเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดตั้งแต่รอบที่ 3 เป็นต้นไปนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้กดถอนเงินในแอปทางรัฐในเวลาที่กำหนดเงินจะโอนเข้าบัญชีในวันจันทร์ถัดไปแทนนะคะโดยเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้อัปเดตนะคะว่าเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสด 69 บาทต่อตันปีผลิต 67/68 เมื่อพี่น้องชาวไร่อ้อยได้ทำตามเงื่อนไขของสน.แล้ว ก็จะมีการโอนเงินจากแอปทางรัฐเข้าบัญชีธกส.ของชาวไร่อ้อย ซึ่งเกิดแล้ว 2 งวดก็คืองวดที่ 1 ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 และงวดที่ 2 ในวันนี้ 13 สิงหาคม 2568 สำหรับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด 100% ส่งเข้าโควต้าเป็นคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลปี 67/68 แต่มีปัญหายังไม่ได้รับเงินตามสิทธิ์ อาจเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ เช่น เลขที่บัญชีธกส.ไม่ตรง รับโอนเงินสิทธิ์จากชาวไร่อ้อยที่เสียชีวิต ยังยืนยันตัวตนในระบบไม่ครบนะคะ เนื่องจากสาเหตุมีความหลากหลาย ขอให้สอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่โรงงานน้ำตาลที่ดูแลท่าน ซึ่งก็จะมีข้อมูลเรื่องที่ต้องทำให้เร่งแก้ไข เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในงวดถัดไป โดยทางสน.กำหนดรอบการจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์ทุกวันจันทร์ เริ่ม 18 สิงหาคม 2568 นะคะประกาศการโอนเงินช่วยเหลือตั้งแต่รอบที่ 3 เป็นต้นไปนะคะสน.จะดำเนินการสั่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์ในทุกวันจันทร์ ชาวไร่อ้อยกดถอนเงินในแอปทางรัฐภายในเวลา 18 นาฬิกาทุกวันอาทิตย์ ธกส.ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของท่านทุกเช้าวันจันทร์ เริ่ม 18 สิงหาคม 2568 นะคะสำหรับตารางการโอนเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดคุณภาพดี 100% 69 บาทต่อตัน ปีผลิต 67/68 อัปเดตวันนี้ 13 สิงหาคม 2568